หน้าที่สามสิบแปดเนาะเรามาดูการแทนที่คำก็คือการสร้างประโยคนั่นแหละจากครั้งก่อนหน้าสามสิบเก้าทางขวาเป็นการแบบขยายคำทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนเป็นประโยคเนาะรอบนี้มาดูโครงสร้างประโยคของมันแยกเป็นตารางแบบง่ายๆอ่ะทางซ้ายช่องแรกเลยประโยคคำถามเนาะมันจะมีสองล็อกใหญ่ๆนะเราจะเริ่มที่คำถามก่อนทางซ้ายตรงนี้เหมือนเดิมสามพยางค์แรก 长大后长大后 เสืออธิบายไปแล้ว 长大 ก็คือเติบโต 后 ก็คือว่าหลัง ถ้าเราแปลแบบตรงตัวก็หลังจากเติบโตถ้าแปลตรงตัวก็เติบโตหลังแต่จริงๆในภาษาพูดของเราก็คือโตขึ้นก็ได้เนาะมันจะเข้าใจง่ายกว่าซึ่งขอเขียนเต็มแล้วกันเนาะตรงนี้เป็นเติบโตขึ้นหลังจากที่เราโตอ่ะเออโตขึ้นอ่าแถวที่สองล็อกที่สองยาวๆตรงนั้นก็คือประธานช่องแรกก็คือหนี่อ่าเธอตัวที่สองกระเถิบลงมาทาทาก็คือเขาเขาในที่นี้บางคนอาจจะบอกว่าใช้กับผู้ชายถูกต้องใช้กับผู้ชายแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเช่นคำว่าทาเมินที่แปลว่าพวกเขาพวกเขาในที่นี้อาจจะเป็นทั้งชายและหญิงรวมกันอยู่หลายๆคนก็ได้หมายความว่าถ้าเราใช้คำว่าพวกเขาที่มีทั้งชายหญิงอยู่เราจะใช้ทาตัวนี้มาเป็นอันดับหนึ่งเลยแต่ถ้าเป็นเขาผู้ชายทั้งหมดพวกเขาผู้ชายยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นกลุ่มนั้นน่ะเป็นผู้ชายทั้งหมดก็ใช้ทาตัวนี้เหมือนกันแต่ถ้าเขาที่ยืนอยู่ตรงนั้นทั้งหมดพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้หญิงทาตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งทาที่ใช้กับผู้หญิงทาเมินอ่ะพวกพวกหล่อนพวกเขาที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอประโยคที่ทาเมินที่เป็นทาเขาผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นผู้ชายทั้งกลุ่มเลยก็ได้หรืออาจจะมีผู้หญิงแทรกอยู่ด้วยก็เป็นได้เนาะอันนี้อยากอธิบายเพิ่มนิดนึงต่อมาประธานตัวที่สามเถิบลงมาไม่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 ก็คือน้องสาวเผื่อใครอยากจดนะแต่ซื้อว่าจดดีกว่าเผื่อเราแต่งประโยคเนาะ
ไม่อยาก
ต้องจดสิเดี๋ยวซื้อให้ส่งดีกว่าหน้านี้ใครบอกไม่ใครบอกไม่จด
ผมเอง
เฟรมอ่ะเฟรมส่งคนเดียว
เห็นค่ะ
ข้อที่อ่าประธานตัวที่สี่ประธานที่สี่ตี้ติตี้ติก็คือน้องชายเราก็ฟังตามแล้วก็จดก็ได้สำหรับคนที่อาจจะมองไม่ชัดเนาะต่อมาประธานบรรทัดที่ห้าเกอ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 ก็คือพี่ชายเขียนแทรกลงไปเลยประธานตัวสุดท้ายด้านล่างเจี๋ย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 ก็คือพี่สาว อ่า ทีนี้ด้านหลัง ประโยคคำถามด้านหลัง เสียงตังเฉินเหมเสียงก็คืออยาก อ่า เราเรียนไปแล้ว อันนี้คือการรวบประโยคเนาะ ตังก็คือเป็น เฉินเหมก็คืออะไร รวมประโยค เสียงตังเฉินเหมก็คืออยากเป็นอะไร เพราะฉะนั้นเวลาเราจับคู่ประโยคใช่ไหมอ่าซูใช้สีเขียวแล้วกันเนาะ ประโยคขึ้นนำ 长大后他想当什么โตขึ้นเขาอยากเป็นอะไร หรือ 长大后妹妹想当什么โตขึ้นน้องสาวอยากเป็นอะไร หมายถึงอาชีพนะ ในที่นี้หมายถึงอาชีพ คิดว่าซื้อคิดว่าทุกคนคงจะจับประโยคได้เนาะ ช่องที่หนึ่งบวก อะไรอะไรสามช่อง น่าจะไม่ยากนะ อันนี้ 长大后哥哥想当什么โตขึ้นพี่ชายอยากเป็นอะไร อาจจะคุยกันหรืออาจจะถามถึงบุคคลที่สามก็ได้ ต่อมาทางขวา ทางขวาเวลาตอบ อันนี้คือตอบแบบเต็มประโยคเนาะ แบบทวนคำถามเหมือนที่ซื้อเคยบอกแล้ว หน้าที่สามสิบเก้า จะตอบสั้นๆก็ได้ ตอบเต็มประโยคก็ได้ ซึ่งโครงสร้างหน้าที่สามสิบแปด จะเป็นการตอบแบบทวนคำถามคือเต็มประโยคเลย 长大后โตขึ้น เอาซื้อเขียนโตขึ้นแล้วกันเนาะ จะได้เข้าใจง่ายๆ โตขึ้น เห็นไหมว่าประโยคที่เขาให้มาก็เหมือนเดิม 我ก็คือฉัน ทาเขา เม่เหมยบรรทัดที่สาม น้องสาวเหมือนทางซ้ายเลย ตี้ติน้องชาย เกื้อเกิดพี่ชาย เจเจพี่สาว ทีนี้เขาแยก เสียงตาง เสียงตางก็คืออยากเป็น ล็อกที่สามนะ ของช่องทางขวา เสียงตางก็คืออยากเป็นตามด้วยอาชีพด้านหลัง อาชีพด้านหลัง คำแรก จิงช้า จิงช้าคืออะไรเอ่ย มีใครจำได้บ้าง ใครกดเปิดไมค์คะตำรวจ
ตำรวจครับ
อ่า เหินหาว ดีมาก ตำรวจ ต่อมาบรรทัดที่สอง อีเซิง หมอ หรือว่าแพทย์ก็ได้นะ หมอน่าจะ สะดวกกว่า ต่อมา คงเจีย คงเจียอะไรเอ่ย แอร์โฮส
แอร์โฮสเตส
เตส อ่า ถูกต้อง ซื้อเขียนไม่พอนะ แอร์โฮสเตส ที่ให้จดเพื่อที่ว่าเวลาทุกคนสังเกตมันจะได้แบบง่ายๆเนาะ การจับประโยคอะไรอย่างเงี้ย เพราะเรามีคำแปลอยู่แล้ว ต่อมาอาชีพบรรทัดที่สี่ ฮว่าเจีย ฮว่าเจีย จิตรกร นักวาดรูปก็ได้ จิตรกร นักวาดรูป นักวาดภาพ ต่อมาอาชีพที่ห้า จินเหริน
ทหาร
ทหาร ถูกต้อง อาชีพทหาร สุดท้าย หู้ซื่อ หู้ซื่อ พยาบาล อ่ะ เขียนให้เพื่อความรวดเร็ว พยาบาล อาชีพสุดท้ายนะ พยาบาล ทีนี้เวลาเรารวมประโยคก็เหมือนเดิม สีเขียว อ่ะ 长大后妹妹 น้องสาว เสี่ยงตาง คงเจี๋ย โตขึ้นเนี่ย น้องสาวอยากเป็นแอร์โฮสเตส หรือ 长大后弟弟想当军人 โตขึ้นน้องชายอยากเป็นทหาร ซูคิดว่าถ้าทุกคนจดคำแปลไว้มันจะสะดวกแล้วก็ง่ายเข้าใจง่าย เพราะว่าหน้าที่ สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า เนี่ย มันเชื่อมโยงกันเนาะ ถ้าดูเทียบมีคำแปลทุกบรรทัดมันจะง่ายมากเลย อ่ะ หน้านี้มีใครไม่ทันไหมเอ่ย
มุมขวาล่างนี่อ่านว่าอะไรครับ
มุมขวาล่างในช่องอาชีพเหรอ
ครับ
พยาบาล อา ที่เป็นช่องอาชีพหลายๆข้อใช่ไหม อันนั้น
ต้องแปลครับ ด้านล่างสุดเลย
อ๋อช่องแปลด้านล่างอ่ะ
ที่หก
หู้ซื่อ หู้ซื่อ ก็คือพยาบาล อาชีพช่องสุดท้ายเนาะ หน้าที่ สามสิบเจ็ด ดูได้เลย เผื่อว่าดูไม่ชัดเนาะ มันจะมีอาชีพพยาบาลอยู่ แถวอาชีพช่องสุดท้ายเนี่ยจะมีตำรวจ อ่ะ จิงช้า บรรทัดที่สอง อีเซิงหมอ ต่อมา คงเจี๋ย แอร์โฮสเตส ต่อมา ฮวาเจีย จิตรกร จินเหริน ทหาร หู่ซื่อ พยาบาล เดี๋ยวถ้าเราทดสอบหรือว่าอื่นๆแล้วเดี๋ยวซูจะมาอธิบายเพิ่มเนาะ หน้านี้ทุกคนอาจจะเห็นมันมีด้านบนเนาะเป็นงิ้ว
คือ
อะไรเอ่ย
จินเหลินแปลว่าอะไรนะคะ
จินเหรินทหาร จินเหรินทหาร อยู่หน้าที่ สามสิบเจ็ด เนาะ เผื่อใครดูตัวหนังสือไม่ชัด ข้างบนจะมีเรื่องงิ้วเนาะ อุปรากรจีน เดี๋ยวซื้อค่อยมาอธิบาย เก็บตกทีหลังเนาะ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย อื่นๆ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตกทีหลัง เอ่อ หน้านี้โอเคไหมเอ่ย จะได้ข้ามไปต่อ ถ้าไม่มีข้ามเลยนะ ต่อไปเราจะย้อนไปหน้าที่ สามสิบหก เรามาดูเนื้อเรื่องบ้างว่าเวลาเขาคุย ข้างล่างจะเห็นเป็น เอ่อ เหล่าซือใช่ไหม กำลังแบบเหมือนกับว่าสอบถามเด็กๆว่าใครอยากเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับอาชีพเนาะ ทีนี้เรามาดูด้านบน สำหรับคนที่ไม่เห็นนะ ดูตามในหนังสือตัวเองได้เลย เริ่มจากตี้อู่เคอร์บทที่ห้า ด้านบนหัวข้อเนาะ อันนี้เขาแปลมาให้เลย 长大后你想当什么โตขึ้นเธออยากเป็นอะไร เติบโตขึ้นเธออยากเป็นอะไร อ่ะเรามาดูคนแรกครู คุณครูที่ใส่แว่นเหล่าซือคนนี้ตั้งคำถาม 长大后你想当什么长大后你想当什么ขออนุญาตใช้สีเขียวนะมันจะได้ตัดกันอ่ะประโยคนี้มีคำแปลอยู่แล้วเนาะจากด้านบนเติบโตขึ้นเธออยากเป็นอะไร ใครที่ต้องการแบบให้ดูแบบง่ายๆก็เขียนคำแปลได้เลยนะต่อมา เด็กผู้ชายคนแรก เด็กผู้ชายคนแรกซื้อเขียนเลขหนึ่งแล้วกันเนาะเด็กเด็กคนที่หนึ่ง长大后我想当警察长大后我想当警察ประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย
โตขึ้นฉันอยากเป็นตำรวจ
อ่าถูกต้องโตขึ้นฉันอยากเป็นตำรวจใครมองไม่เห็นเขียนตามเลยเนาะเขียนเขียนตามที่ได้ยินเลยก็ได้เนาะเด็กผู้ชายคนแรกอ่าถ้าเขาเขาบอกตัวเขาบอกว่าโตขึ้นฉันอยากเป็นตำรวจเหมือนเวลาครูเรียกถามเด็กๆอะไรเงี้ยเนาะต่อมาซื้อไม่วงไม่วงตัวอักษรแล้วเนาะว่าตัวไหนแปลว่าอะไรเนาะเพราะส่วนใหญ่ประโยคมันจะซ้ำกันแล้วก็สามารถดูการขยายคำได้จากหน้าที่สามสิบเก้าด้วยสามสิบแปดก็มีเนาะข้อที่เด็กผู้หญิงคนที่สองที่มัดจุกสองข้างสูงๆที่เป็นก้อนซาลาเปาอ่าสำหรับคนที่มองไม่เห็นนะ长大后我想当医生长大后我想当医生เด็กผู้หญิงคนนี้อยากเป็นอะไร
หมอค่ะ
เป็นหมอครับ
อ่าเป็นหมอเอ้ยใครบอกเป็นหมา
หมอค่ะ
ก็คือหูฝาดโตขึ้นฉันอยากเป็นหมออยากเป็นแพทย์ทุกคนจดยังไงก็ได้นะให้ตัวเองเข้าใจอะเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ประโยคมันจะซ้ำๆอ่าถ้าเราแปลไปมันจะได้แบบดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆว่าเขาสื่อสารหรือเขาคุยอะไรกันต่อมาทันไหมเอ่ยจะกระเถิบไปอันต่อไปเนาะทีนี้ช่องสนทนาต่อมายังอยู่หน้าเดิมนะก็คุณครูก็จะถามอีกคุณครูเปลี่ยนคำถามแล้วคุณครูถามว่าเฉยตัวแรกเฉยหรือว่าสุยพินอินตรงนี้เขาเขียนว่าสุยนะแต่ซูเคยบอกแล้วว่าอ่านว่าเฉยก็ได้ไม่ผิดเหมือนกับคำศัพท์หน้าที่สามสิบเจ็ดทางขวาข้อสามอ่ะแม้ซูเคยบอกว่าอ่านได้สองแบบอันนี้เขาเขียนว่าสุยสุยก็คือใครเสียงตังคงเจี๋ยเฉยเสียงตังคงเจี๋ยก็คือถ้าแปลแปลได้ตรงตัวเลยอันนี้ไม่มีการสลับไวยากรณ์ใดๆเลยใครอยากเป็น แอร์โฮสเตส คุณครูถามใหม่นะ คุณครูที่ใส่แว่น ถามใหม่ว่าใครอยากเป็นแอร์โฮสเตส谁想当空姐ใครอยากเป็นแอร์โฮสเตสตามตัวเลยสำหรับคนที่มองไม่ชัด ต่อมา เด็กผู้หญิงคนที่หนึ่งอ่านี่คำถามใหม่ เด็กผู้หญิงมัดแกละเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแบบผูกต่ำๆลงมาหน่อย ผูกสองข้าง เด็กผู้หญิงคนนี้ตอบว่า我想当空姐我想当空姐ประโยคนี้很简单ง่ายมาก ฉันอยากเป็นแอร์โฮสเตสแน่นอน อันนี้คือเหมือนกับตอบทวนคำถามของครูเนาะ ครูถามว่า谁想当空姐เด็กผู้หญิงมัดจุกสองข้างบอกว่า我想当空姐ฉันอยากเป็นแอร์โฮสเตสฉันอยากเป็นแอร์โฮสเตสอ่ะ ทุกคนเขียนเขียนตามที่ได้ยินก็ได้เนาะ เผื่อดูในนี้อาจจะตัวเล็กหรือว่ายังไง ต่อมา คุณครูที่ใส่แว่นถาม ทีนี้ระบุชื่อเจาะจงเลย เจาะจงชื่อเลย หมิงหมิง เนอะหมิงหมิง ถ้าเขียนไทยก็คือหมิงหมิงเนาะ คนนี้หมิงหมิงเนอะเนอะก็คือล่ะ หมิงหมิงล่ะ
ที่เท่าไหร่คะ
อะไรนะ
หน้าที่เท่าไหร่แล้วคะ
หน้าที่สามสิบหกนะ อยู่หน้าเดิมเลย มันเป็นแปลประโยคยาวๆ ปันหรือเปล่า ปันตามทันไหมเอ่ย
คะ
ทันไหม ทันไหม
คำถามมองไม่ค่อยชัด
อ๋อ แต่ว่าจดทันไหมอ่ะ
ค่ะอยู่
ทันอยู่ อ่า โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าคุณครู หน้าคุณครูรูปที่สามละ คุณครูมีสาม สามช่องเนาะ ช่องที่สามแล้วด้านล่าง คุณครูถาม ถามเจาะจงเด็กเลย ถามชื่อเลยว่า หมิงหมิงล่ะ หมิงหมิงเนอะ เหมือนกับคำว่าหนีเนอะ เธอล่ะ แบบนี้ไง เพราะว่าด้านบนเนี่ยคุณครูแค่โปรยคำถามไปใช่ไหมว่า ใครอยากเติบโตขึ้น ใครอยากเป็นอะไร ก็มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงตอบแล้ว อยากเป็นตำรวจ อยากเป็นหมอ นี่ครูหน้าที่สอง ช่องที่สองที่แบบคุณครูก็ถามใหม่ว่า ใครอยากเป็นแอร์โฮสเตส อ่ะ ก็มีเด็กคนนึงตอบ ฉันอยากเป็นแอร์โฮสเตส อันนี้ก็คือถามแบบเจาะจงอาชีพ ทีนี้คุณครูก็เลยถามเจาะจงในบรรทัดสุดท้าย ช่องคำพูดสุดท้ายของครูว่า หมิงหมิง เนอะ เธอล่ะ ประมาณว่าอาจจะหมิงหมิงยังไม่ได้ตอบใช่ไหม ถ้าดูดูจากในรูปภาพ หมิงหมิงเนอะ เธอ หมิงหมิงล่ะ 你想当什么เธออยากเป็นอะไร หมิงหมิงเนอะ你想当什么หมิงหมิงล่ะ เธออยากเป็นอะไร
คือมันไม่ชัดเลย
ฟัง ฟัง ฟังหนังสือเขียนทันไหม พอจะเขียนทันไหม ตอนนี้เราอยู่หน้าคุณครู หน้าคุณครูที่ใส่แว่นจะมีสามคำถามถูกไหม เธอคุณครูกำลังถามช่องสุดท้ายและเกือบสุดท้ายเลยเกือบล่างสุดเลย你想当什么เธออยากเป็นอะไร什么ก็คืออะไรที่เหลือก็คือคำมันก็ตามตัวเลยมิงมิงเนอะมิงมิงล่ะอ่าหลังเครื่องหมายลูกน้ำก็คือ你想当什么เธออยากเป็นอะไรเด็กผู้ชายคนนี้ช่องบรรทัดสุดท้ายเลยเด็กผู้ชายตอบว่า我还不知道
พูด
อ่า我还不知道我ก็คือฉัน不
ยังไม่รู้
หายก็คือยังปู้ก็คือไม่เห็นไหมแปลตามตัวเลยจื้อเต้าก็คือรู้สำหรับคนที่มองไม่เห็นบรรทัดสุดท้ายเด็กบอกว่า我还不知道ฉันยังไม่รู้ฉันก็ยัง <laughs> ก็คือเขายังไม่รู้ว่าเขาอยากเป็นอะไรแค่นั้นเองประโยคนี้หน้านี้ค่อนข้างจะถามแบบมีทั้งโปรยคำถามไปใครอยากเป็นใครอยากเป็นอะไรโตขึ้นอ่าแล้วก็ถามเจาะจงอาชีพใครอยากเป็นแอร์โฮสเตสและสุดท้ายถามอีกครั้งหนึ่งระบุไปเลยว่ามิงมิงล่ะคนนี้ล่ะเธออยากเป็นอะไรเขาก็เลยตอบว่า我还不知道ฉันยังไม่รู้สำหรับคนที่เห็นการบ้านช่วยทำในสมุดคัดจีนสองข้อรูปแบบประโยคใครที่มองไม่เห็นนะดูหน้าที่สามสิบแปดในหนังสือได้เลยให้เขียนแบบนั้นเลยสองข้อส่วนใครที่มองหน้าจอชัดเจนหรือพอมองเห็นบ้างอาจจะดูอันนี้ก่อนก็ได้ซื้อใส่เป็นตัวหนังสือเป็นสีให้ก็คือเหมือนปกติที่เราแต่งประโยคที่โรงเรียนอ่าเป็นประโยคถามกับตอบเหมือนกับที่เราเคยทำ A ซื้อลืมใส่ A กับ B A ถามว่า长大后你想当什么เติบโตขึ้นเธออยากเป็นอะไร B 长大后我想当จุดจุดจุดแล้วก็ใส่อาชีพด้านหลังเหมือนกับโครงสร้างประโยคหน้าที่สามสิบแปดเป๊ะเลยใครที่ดูไม่ชัดนะดูหนังสือตามได้เหมือนเมื่อกี้ที่อธิบายไปในสไลด์แรกเนาะเอ่อเราสามารถเปลี่ยนประธานได้เหมือนโครงสร้างหน้าที่สามสิบแปดจะไม่ใช้เธอกับฉันก็ได้หรือจะใช้เธอกับฉันในข้อที่หนึ่งข้อที่สองอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อคนอื่นๆก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เราขอแค่สองข้อไม่ได้ไม่ไม่เยอะเลยส่วนใหญ่เราจะมาแปลในนี้เนาะแต่ว่าวันนี้ขอการบ้านสองข้อเดี๋ยวซูจะให้สนทนาจากอันนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกออกเสียงกันแต่ว่าห้องหนึ่งกับห้องสองอาจจะสลับกันนะห้องหนึ่งอาจจะมาสนทนาก่อนห้องสองไปทำ Google Form แล้วเดี๋ยวสลับคาบกันเหมือนเดิมคนจะได้ไม่เยอะนะ